เล่น Facebook ระวังมิจฉาชีพมาเยือนถึงบ้าน เวลาที่เราเล่น Facebook อยู่นะคะเราก็เจอประกาศรับซื้อสิ่งของต่างๆ เช่น รับซื้อเสื้อมือสองถึงบ้าน รับซื้อรองเท้ามือสองถึงบ้าน รับซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมถึงบ้าน รับซื้อสูทมือสองถึงบ้าน รับซื้อชุดข้าราชการมือสอง รับพนักงานรีวิวการท่องเที่ยวทั่วประเทศ ให้รายได้เดือนละ 4-5 หมื่น ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ หากกดเข้าไปดูโปรไฟล์คนโพสต์ จะเห็นว่าไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะคะ พวกนี้แหละค่ะคือกลุ่มมิจฉาชีพ หลอกล่อให้เราเนี่ยสนใจ พอเราตอบคอมเมนต์จะให้เราเนี่ย add เข้ากลุ่มไลน์เพื่อเชือดค่ะ ซึ่งก็จะมีหน้าม้าหลายคนมารุมล้อมเราสนใจสินค้าจะให้เราถ่ายรูปเสื้อให้ดูประมาณสัก 20 ตัว แล้วทางนั้นก็จะมาให้ราคาอย่างงามเช่น ตัวละ 300 บาทต่อ 20 ตัวก็จะเป็นเงิน 6,000 ก็จะมีอีกคนนึงนะคะ มาเสนอให้แบบแพงกว่า เหมือนแย่งกันซื้อ เราก็จะเริ่มดีใจคิดว่าขายเสื้อเก่าออกไปแบบสบายๆ แต่ทางนั้นก็จะถามเรากลับมาว่าเราติดต่อไปที่แอดมินห้องแล้วหรือยัง จากนั้นนะคะแอดมินก็จะโผล่มาเสนอให้เราเนี่ยสมัครสมาชิกนักขายโอนเงิน 156 บาท ทางนั้นก็จะโอนคืนให้จริงๆ ให้เราเนี่ยรู้สึกตายใจ พอจะขายของพวกหน้าม้าก็จะชวนให้เราสมัครเป็น VIP เพื่อความสะดวกและปลอดภัยในการโอนเงินค่าสมัคร 3-4,000 บาท ขั้นตอนนี้บางคนถ้าเริ่มไหวตัวทันก็อาจจะรอด แต่ก็มีบางคนที่โอนเงินไป 3,000 แล้วก็มีโอนกลับมาให้เราตายใจโอนเกินให้เป็น 4,000 บาท พอถึงขั้นตอนนี้ก็จะมีการเสนอแพ็กเกจพิเศษเพื่อเป็นสมาชิกถาวร แล้วก็เริ่มบอกให้โอนเป็นหลักหมื่น ถ้าเราโอนไปก็เอวังค่ะ พวกเขาก็จะบล็อกแล้วก็ปิดไลน์หนี บล็อกการติดต่อทั้งหมด ฉะนั้นสูงวัยทุกท่านต้องระวังค่ะ ต้องมีต่อมเอ๊ะอะอะไรแบบนี้นะคะ อย่าหลงเชื่ออย่าไปยุ่งเกี่ยว เพราะอาจจะพลาดจากความโลภที่เราอยากจะได้เงิน คลิปนี้ทำไว้เพื่อเตือนนะคะด้วยความปรารถนาดี ดังนั้นฝากพี่ๆเพื่อนๆชาวสูงวัย กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆค่ะ จะได้ช่วยกันระวังตัวนะคะ